มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งานนมัสการหลวงพ่อโสธรแทบแตก ชาวแปดริ้วแห่ต้อนรับ หมอนทองวิทยาทีมฟุตบอล ความภาคภูมิใจของจังหวัด วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เวลา 20 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศ การนำพานักเตะทีมหมอนทองวิทยาออกมาเดินโชว์ เรียกแขกเข้ามาท่องเที่ยวในงานนมัสการหลวงพ่อโสธร ประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 โดยวันนี้ถือเป็นคืนสุดท้ายของงาน ได้ทำให้เกิดกระแสทำให้ผู้คนต่างออกมาท่องเที่ยวในงานวันนี้อย่างคับคั่งนะคะ โดยนักเตะได้เดินทางมายังในงานประมาณ 19:15 น.นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปโชว์ตัวในบูธเดินแบบผ้าไทยของแม่บ้านมหาดไทย จากนั้น 19:50 น.ผู้นำพาจึงได้นำทีมนักเตะออกมาโชว์ตัวให้กับบุคคลทั่วไปสัมผัสมืออย่างใกล้ชิดค่ะ ด้วยการพาเดินเรียงแถวออกมาจากบูธเดินแบบท่าไทย ออกมายังลานบอลลูน แต่ผู้นำพามาโชว์ตัวไม่ได้มีการจัดระเบียบให้นักเตะยืนเรียงแถว ให้แฟนคลับแล้วก็ผู้สนใจเข้าไปถ่ายภาพ จึงมีผู้คนกรูเข้าไปแบบประชิดตัวจนทำให้ผู้ที่มาทางด้านหลังเข้าไม่ถึง แต่ก็ยังยกโทรศัพท์ขึ้นสูง เพื่อถ่ายภาพของนักเตะเอาไว้ ท่ามกลางบรรยากาศเบียดเสียดจนแน่นขนาดนะคะ จนผ่านไปประมาณ 7-8 นาทีทีมนักเตะจึงได้เดินเรียงแถวกันไปขึ้นรถสองแถวขนฝัน ที่ถูกนำมาจอดไว้หน้าฝั่งประตูทางเข้า ด้านศาลากลาง แต่ก็ยังคงมีผู้คนพากันกรูตามเข้าไปลุมล้อมอยู่ ติดตัวรถไว้ จนรถไม่สามารถขับเคลื่อนออกไปได้ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเคลียร์เส้นทาง และยืนแถวคล้องแขนแหวกเปิดทางให้รถสองแถวขนฝันเคลื่อนตัวออกจากหน้างานไปได้ในที่สุดค่ะ ขณะที่อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐคนขับรถขนฝันโรงเรียนหมอนทองวิทยา และครูผู้ฝึกสอนกีฬานั้นต่างก็มีผู้คนมารุมล้อม ขอถ่ายภาพประกบด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่ทีมนักเตะจะพากันเดินทางกลับไปในที่สุด เมื่อเวลาประมาณ 20:10 น.ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ